กบที่เราเอามาจากบ้านนะครับ ก็ มีอยู่ห้าตัวก็ทำได้หลายเมนูที่ผ่านไปก็ทำยำกบไปนะครับสองตัวตอนนี้เหลือสามตัวเดี๋ยวผมจะทำเป็นกบทอดกระเทียมพริกไทยครับไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาทอดกบกันครับอันนี้กบสองตัวนะครับผมลดปริมาณหน่อยครับ เครื่องปรุงที่ผมใส่ไปนะครับก็มีเกลือ หนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับแล้วก็พริกไทยครับตอนนี้นะครับยังไม่ใส่กระเทียมนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนครับผม ทยอยลงทอดครับ ไม่รู้ว่ามันจะกระเด็นหรือเปล่าครับแต่เราก็กันไว้ก่อนครับ ด้วยที่กันกระเด็นครับ อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว ว่าไม่ได้ปรุงอะไรมากแล้วนะครับเนี่ย มันจะเป็นเหนียวเหนียวเกือบไหม้เหมือนกันนะครับเนี่ย เราจะจะทอดให้กรอบเลยครับพยายามนะครับแต่ไม่รู้จะกรอบได้หรือเปล่าแล้วครับเตาไฟฟ้าครับ เป็นกำลังใจให้กบด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับกบทอดกระเทียมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่นี่ครับแป๊บนึงครับ กระเทียมครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับเพราะว่าถ้าเราใส่กระเทียมไปตั้งแต่แรกอะ ไหม้แน่นอนครับ นี่ก็จะเป็น กบ ทอด กระเทียมพริกไทยครับ โหย สุดยอด หืมนี่ดูเนื้อ เป็นปั้นๆเลยครับ เดี๋ยวเราก็รอให้กระเทียมมันเหลือง สักนิดนึงก็จะตักขึ้นได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้เราปิดไฟได้เลยครับเดี๋ยวกระเทียมมันจะสุกอีกทีนึงครับ เรียบร้อยครับสำหรับ กบทอดกระเทียมนะครับเดี๋ยวตักใส่จานเลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับกบทอดกระเทียมพริกไทยของผมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ กบทอดกระเทียมพริกไทย ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับสวัสดีครับ